สวัสดีครับเพื่อนๆชาวออฟโรดนะฮะวันนี้ผมจะพาไปดูรถ SUV ที่ถือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่สุดของ Toyota นะครับถือว่าเป็น King of Off Road ก็ว่าได้นะฮะตัวนี้คือ Toyota Land Cruiser VX 200 นะครับรถใหม่ราคา 7 ล้านกว่าบาทนะครับเป็นมือ 2 ตอนนี้เหลืออยู่ 2 ล้านกว่า ลองคิดดูนะครับความคุ้มค่ามันสุดคุ้มแค่ไหน และรถทุกคันที่เราคัดสรรมาต้องบอกว่าซื้อไปประทับใจแน่นอน มีดียังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับ VX 200 คันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวออฟโรดนะครับวันนี้ผมมีรถพูดง่ายๆว่าของดีราคาสุดคุ้มมานำเสนอเลยนะครับ Toyota Land Cruiser VX 200 นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็น King of Off Road เพราะว่าถือว่าเป็นตัวใหญ่สุดของ โมเดลนี้แล้วนะครับของ Land Cruiser นะครับ VX 200 นะครับคันนี้ปี 2008 นะครับเครื่องยนต์ 2UZ นะครับ 2UZ 4,663 cc นะครับ V8 พละกำลังเหลือเฟือสำหรับ VX 200 คันนี้ครับเดี๋ยวพามาดู เครื่องยนต์ใหม่มาก เพราะรถคันนี้เจ้าของเก่ารักษาเป็นอย่างดีนะครับ ต้องบอกว่าน็อตที่ฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย รถคันนี้สามารถพร้อมลุย พร้อมพาเพื่อนๆไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไป ที่สำคัญคือ รถคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ ต้องบอกกันว่า V8 2UZ คันนี้ แรงม้า 288 แรงม้าที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดเหลือเฟือมาก แล้วก็คันนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ช่วงล่างที่หลาย ๆ ท่านกลัวก็คือว่า จะเป็นไฮดรอลิก AHC คันนี้เป็น coil spring เพราะฉะนั้นเองเรื่อง coil spring ตัดไปได้เลยว่าระบบไฮดรอลิก AHC ที่ชอบมีปัญหาเวลาวิ่งมา 250,000 300,000 กิโลต้องเปลี่ยนตุ้มใหม่ คันนี้ตัดไปได้เลย ซึ่งต้องบอกว่า coil spring เองก็แล้วแต่นะครับ จะขับนิ่มนวลไหม Fortuner ขับได้ m ิ X ขับได้ Prado ขับได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้พัฒนาการหรือวิวัฒนาการของเขานี่ไม่ได้แพ้ตัวเล็กที่ไซส์เล็ก ที่ไซส์เล็กกว่านี้แน่นอน เพราะนี่เอง coil spring ก็ขับสบายมาก ผมขับเดินทางไกลประจำสำหรับคันนี้ สุดคุ้มค่าข้อแรกเลยนะครับ คือราคารถใหม่อีตันนำเข้าตอนนั้นอยู่ที่ 7,190,000 ตีกลมๆไว้7 ล้าน 2แล้วกันนะครับเป็นมือ 2 ตอนนี้นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้น รถไม่เคยชนภายในภายนอกเนี้ยบพร้อมใช้งาน คันนี้ขายอยู่ที่2,690,000 ตีกลมๆ2 ล้าน 7แล้วกัน ประหยัดไป4 ล้าน 5 แสนบาท นี่คือความสุดคุ้มค่านะครับ ยาง เปลี่ยนมาใหม่ล้อแม็กทุกอย่าง standard จากโรงงาน เพราะฉะนั้นเองคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนิดหนึ่งนะครับ ระบบไม่มีอะไรสลับซับซ้อน เพราะว่าคันนี้เป็นคอยสปริงธรรมดานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 155,700 กิโลนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะคันนี้นำเข้าทั้งคันนะครับ จดทะเบียน 6 มิถุนายน 2551 นะครับ เลขทะเบียนก็ถือว่าเป็นรถ สลับมาหลายเลขนะครับ เป็นเลข 8 ตัวเดียวเลขตอง 4 นะเพราะฉะนั้นรถคันนี้เจ้าของเก่ารถคนมีตังค์แน่นอนต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน แอร์ออโต้นะครับ หลังคาไม่มีซันรูฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟกัน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวกระจกมาก่อน ฟิล์มคันนี้มืดนิดนึงนะฮะถ้าต้องการฟิล์มมืดน้อยกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนฟิล์มได้นะครับ มี cool box ด้วยมีตู้เย็นนะครับ เวลาเดินทางก็สามารถใส่เครื่องดื่มนะครับ ในตู้เย็นนี้ได้นะครับ เพราะนั้นความสะดวกสบายสำหรับคันนี้มีพร้อมสรรพแน่นอนนะครับ มีแอร์ที่สามารถเป็นแอร์ร้อนนะครับแอร์เป่าร้อนได้ด้วยนะครับ เพราะที่ญี่ปุ่นนะครับบางทีอากาศเย็นมีหิมะตกด้วย เขาก็เลยต้องทำแอร์ที่มี เป็นแอร์ร้อนเป็นฮีเตอร์ที่เบาะให้ด้วยนะครับ ตัวไหนอีกนะเดี๋ยวพาไปดูพาเพื่อนไปดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นจุดเด่น ไมล์150,000นะครับ ก็จะบอกเห็นว่าพวงมาลัยเองนะยังสวยยังดูดีเลยนะครับ พวงมาลัยหัวเกียร์นะครับ รวมไปถึงเบาะนะครับ อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อย แต่รอยอย่างนี้ไม่มีตำหนิไม่ทะลุอะไรนะครับ ทุกอย่างเบาะคนขับเบาะคู่หน้านะครับ โดยเฉพาะเบาะคู่หลังนะครับ สภาพใหม่มากๆ แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ ใช้มาน้อยจริง และเจ้าของเก่าใช้รักษาเป็นอย่างดีนะครับ เบาะ3แถวนะครับ แถวที่ 3 ก็ถือว่า กว้างขวางสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหารถที่เป็นรถครอบครัว ไม่เคยติดแก๊สเดินทางไปได้ทุกที่ ขับสบายขับมั่นใจ ผมนำเสนอเลยว่า Land Cruiser VX 200 คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาจากรถใหม่7,200,000เหลืออยู่2,690,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรหาผมเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ เอาไปเช็คศูนย์ก่อน เอาไปให้ช่างดูก่อน ลองขับดูก่อน ถูกใจค่อยซื้อ รับประกันความพอใจ ยกหูหาได้เลย 084-777-6699 หรือจะติดต่อที่ผู้จัดการเป็นต่อสอศักดาเบอร์โทรเดี๋ยวทีมงานให้ข้างล่างนะครับ สนใจคันไหนนะครับ กดติดตามไว้มีรถเข้าใหม่ทุกวันจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู หรืออัปเดตรถได้ทุกวันที่ www.mongkolcarcenter.com นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะอัปเดตรถทุกวันที่เข้าใหม่ ซึ่งจริงๆ วันนี้เรามีรถหลายหลากรุ่นมากที่เข้ามา รีวิวไม่ทันนะไม่จะเป็น ซีรีส์70นะครับซีรีส์70 หรือว่าเป็น Prado 1503 ประตูรุ่นใหม่ล่าสุดก็มีนะครับหรือจะเป็น S Class ที่เป็นรถหรูสุด Exclusive เราก็มีให้เลือกนะครับหรือ Prado รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ Prado รุ่นใหม่ที่เป็นไฟย้อยก็มีเหมือนกัน 5 ประตูนะครับเพราะฉะนั้นเองสนใจรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะฮะเราจะรีวิวคันใหม่ๆให้เพื่อนได้ดูนะครับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าอยากได้ VX 200 รถลุยไปทุกที่ที่ท่านอยากจะไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ